โอเคครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดในเรื่องของเสน่ห์ของการทำอาชีพอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าอาชีพอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจมากๆในปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองนะครับทำไมผมถึงบอกว่าน่าสนใจอาชีพนี้ครับเป็นอาชีพที่สามารถสร้าง passive income ได้ คือหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องทำงานตลอดนะ เราก็สามารถมีรายได้เข้าสู่ครอบครัวเข้าสู่กระเป๋าได้นะครับ ต้องบอกว่าอาชีพอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเป็นการขายทรัพย์ราคาเนี่ยหนึ่งล้าน สองล้าน สามล้าน ซึ่งราคาของทรัพย์เนี่ยก็ค่อนข้างแพงถูกต้องไหมฮะ ฉะนั้นในส่วนของค่าคอมมิชชั่นมันก็ต้องเยอะเป็นธรรมดาครับ ฉะนั้นใช้กับคำว่าทฤษฎีทำน้อยได้มากได้ไหมสำหรับผมผมทำอย่างนี้มาแล้ว สาม ปี แล้วมันก็เปลี่ยนชีวิตนะครับ คือทำน้อยๆแต่ได้เยอะๆครับ เพราะผลลัพธ์ที่มันออกมาในชีวิตนั้น มันแตกต่างจากงานทั่วไปนั่นเองนะครับ ก็วันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพนี้อยู่ และก็สนใจนะครับในอาชีพนี้ วันนี้บริษัทบ้านดีครับผมเปิดเป็น training เปิดเป็นการเรียนการสอนให้กับทางผู้คนที่สนใจในอาชีพนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันในห้องเรียนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ